เดินกลับมาเลยถ้าผมไม่ลงไป ผมบอกให้ถอยลงไปก่อน ชูเจเนเข้ามาเลย ชูเจเนเข้ามาเลย ถ้าไม่ลงไปพูดอย่างนี้หมด
ออกไปครับออกไปออกไป เที่ยวเที่ยวเที่ยว ออกไปออกไป เอามาเอามา ออกไปครับออกไปออกไป แล้วพี่ทุกคนออกไปก่อนพี่เราค่อยว่ากันพี่ทุกคนไปครับ
เอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
คุณมาอยู่ที่
พี่เมย์ขับไหมพี่เมย์ขับพี่เมย์ขับ พี่เมย์ขับ
เป็นไรคะ
ครับระวังรถครับระวังรถ
นี่รถอยู่นี่
พี่ขออย่าพูด
กินข้างหน้าถ่ายได้ถ่ายเลยนะ
ผมมึงเดินกลับมาเลยถ้าผมไม่ลงไป ผมบอกให้ถอยลงไปก่อน ชูเจเนเข้ามาเลย ชูเจเนเข้ามาเลย ถ้าไม่ลงไปพูดอย่างนี้หมด
ออกไปครับออกไปออกไป เที่ยวเที่ยวเที่ยว ออกไปออกไป เอามาเอามา ออกไปครับออกไปออกไป แล้วพี่ทุกคนออกไปก่อนพี่เราค่อยว่ากันพี่ทุกคนไปครับ
เอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
คุณมาอยู่ที่
พี่เมย์ขับไหมพี่เมย์ขับพี่เมย์ขับ พี่เมย์ขับ
เป็นไรคะ
ครับระวังรถครับระวังรถ